สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเตือนภัยออนไลน์เกี่ยวกับงานแพ็คสบู่มาทำที่บ้าน ซึ่งหลายคนถามกันเข้ามาว่างานนี้โกงไหมได้จริงไหม ซึ่งมันมีวิธีเช็คง่ายๆว่าโกงหรือไม่โกง คือเราเข้าไปดูเห็นหน้างานเขาเลย ว่าโกงหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ๆเขาให้เราโอนเงินให้เราเข้าไปก่อนนะ สันนิษฐานเลยว่าโกงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีเคสนี้ในเว็บพันทิปที่เขาออกมาประวัติที่เขาโดนนะครับ งานแพ็คสบู่ ได้กำไรก้อนละเจ็ดบาทให้มาสี่ร้อยก้อน สี่ร้อยก้อนเจ็ดคูณสี่ร้อย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเท่ากับ สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย แล้ว แต่เราต้อง ออกค่าขนส่งทั้งไปและกลับครั้งละสามร้อยเจ็ดสิบห้าเอง ซึ่งก็ออกไป พอออกไป หลังจากนั้นผ่านไปเป็นวันก็แล้วสัปดาห์ก็แล้วเดือนก็แล้วโทรก็แล้วไม่มีการตอบกลับเผลอๆเขาบล็อกเราด้วย ซึ่งเราอย่าไปทำเลยครับ ถ้าเราอยากได้จริง หาสุจริตดีกว่าหรือธุรกิจผมที่ผมทำคือค้าขายหมูปิ้งทั้ง ขายปลีกและขายส่งสนใจติดต่อได้นะครับสวัสดีครับ